ลัคนาราศีตุลในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ดาววาสนาของท่านเองได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์ มหาจักร ดวงชะตาดีเด่นรอบด้านข่าวดีรออยู่นะครับ ทั้งความสำเร็จทางด้านการงาน การเงิน หยิบจับเงินก้อนครับ คำพยากรณ์เต็มๆ เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ลัคนาราศีตุลครับ หรือท่านใดไม่ทราบลัคนาสถิตหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจนโดยช่วงวันเกิดนะครับผู้ที่เกิดราศีตุลคือผู้ที่เกิดช่วง สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน โดยประมาณครับ ก่อนเข้าเนื้อหาครับ ขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีตุล พิมพ์คอมเมนต์ก่อนนะครับ เป็นดาวประจำตัวดาววาสนาท่านเองครับ ดาวพระศุกร์ ตัวแทนดาวเป็นตัวเลขเลขหกครับ พิมพ์เลขหกรัวๆเก้าตัวครับ และเก้าดาวบุญใจดาวพระเกศ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มภัยความโชคดีความมีโชคลาภให้กับตัวท่านเองครับ และท่านต้องการพรสิ่งใดอันประเสริฐนั้นขอให้ท่านพิมพ์คอมเมนต์เพิ่มเติมเข้ามาได้เลยครับ ให้ท่านสุขสมหวังทุกเรื่องทุกประการที่ท่านพิมพ์เข้ามาครับ คลิปนี้พยากรณ์วาสนาการงานการเงินความรักและดวงโชคลาภครับ ดูที่ดาววาสนาครับ ชาวลัคนาราศีตุลมีดาวพระศุกร์นะเป็นดาว วาสนาดาวประจำตัว เดือนนี้มีการย้ายราศีอยู่หนึ่งครั้งครับ แบ่งเป็นสองช่วงเวลาครับ ช่วงต้นต่อเนื่องจากเดือนที่แล้ว วันที่หนึ่งถึงแปดพฤศจิกายนครับ ช่วงนี้พระศุกร์ยังครองมาตรฐานเรียกว่าเป็นประนะ ประปรายนะมันยังเปราะบางอยู่วาสนาช่วงนี้รู้สึกว่า อาจจะวิตกกังวลยังตึงเครียดอยู่นะเรื่องของการหารายได้อยู่บ้างนะครับหรือว่าบางท่านรายได้ปกตินะแต่มันมีรายจ่าย จุกจิกกวนใจนั่นแหละครับช่วงนี้อีกทั้งเนี่ยพระศุกร์เป็นดาวจุลมรณะครับช่วงนี้ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีครับวันที่หนึ่งถึงแปด ระมัดระวังสุขภาพเรื่องของอาหารการกินหรือว่าอากาศนั่นแหละครับดูให้ดีนิดหนึ่งช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับ รวมถึงหลีกเลี่ยงการเดินทางไกลนะในช่วง หนึ่งถึงแปด นะครับ จนต่อมาในวันที่ เก้า พฤศจิกายนครับดาวพระศุกร์ดาววาสนาจะย้ายราศีอีกครั้งนะครับช่วง ดึกๆแล้วนะประมาณสี่ทุ่มกว่าๆช่วงนี้ดาววาสนาย้ายราศียกเข้ามาครองมาตรฐานที่ดีมากๆครับดีเด่นที่สุดในรอบปีเลยก็ว่าได้เรียกว่าเป็นตำแหน่งมหาจักรเนี่ยว่าดาวเข้มแข็งสูงสุดนะครับปทุมเกณฑ์เกณฑ์เนื้อหอมเกณฑ์มีแต่คนช่วยเหลือมีแต่คนนิยมชมชอบอุดมเกณฑ์เกณฑ์อุดมสมบูรณ์ ดาววาสนาโดยรวมเรียกว่า ภาพกว้างๆโดยรวมจะครอบคลุมทุกเรื่องนะดาวมาเสริมครับความเข้มแข็งทั้งสุขภาพดีขึ้น การงานดีขึ้น การเงินด้วยนะครับหรือว่าความรักเสน่ห์ครับพระศุกร์เป็นของสภาพคล่องการเงินแล้วก็เสน่ห์นี่ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีตุล ดวงชะตาพลิกฟื้นอย่างยิ่งนะครับนับจาก เก้า พฤศจิกายนเป็นต้นไป ยาวๆถึง สี่ ธันวาคมครับ ทั้งนี้พระศุกร์เป็นเจ้าเรือนมรณะความหมายดีนะไม่ได้เสียแต่อย่างใดเพราะเป็นตำแหน่งดวงที่เข้มแข็งครับจะเป็นความหมายทางที่ดีครับ ในช่วงวันที่เก้าเป็นต้นไปสำหรับชาวลัคนาราศีตุลจะมีเกณฑ์ได้เดินทางมากขึ้นนะหรือว่า ตำแหน่งนี้มีเกณฑ์ที่จะได้เกี่ยวข้องกับมรดกทรัพย์สินครับมีเกณฑ์ได้รับผลประโยชน์สิทธิประโยชน์หรือว่าพร้อมได้รับมรดกทรัพย์สินด้วยนะครับรวมทั้งใครที่ ทำงานด้านอสังหาริมทรัพย์ช่วงนี้จะทำได้ดีมากๆครับจิบจับทำอะไรขายได้ดีขายได้ในราคาที่ถูกใจ คุณอย่างแน่นอนครับแล้วก็มีเกณฑ์สุขภาพดีขึ้นมายิ่งครับชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ดวงการงานครับชาวลัคนาราศีตุลมีดาวพระจันทร์ครับได้เรือนกัมมะนะเรื่องของการงานอาชีพหน้าที่ครับจรย้ายบ่อยตามธรรมชาติดาวดูดาวเรือนด้วยนะครับช่วงนี้เรือนการงานนะมีดาวอังคารมาทับอยู่นะเป็นเรื่องดีครับ อังคารเป็นเจ้าเรือนการเงินครับฉะนั้นงานดีนะงานเหนื่อยนะแต่ได้เงินเยอะนะคุ้มค่าครับ ดูดาวประกอบอื่นนะครับดาวพระพุธดาวพระฤหัสบดีประกอบด้วยทั้งนี้ดูดาว พระจันทร์ประกอบก่อนนะครับเป็นดาวหลักนะเรื่องของการทำงานโดยรวมเนี่ย งานโดยรวมถือว่าทำได้ดีนะปกติดีช่วงวันที่สามถึงสี่ก็ต้อง ดูความถูกต้องความปลอดภัยนะในการทำงานเกี่ยวข้องกับการเงินนะครับอาจจะมีส่วนผิดพลาดธุรกิจดูให้ดีครับ สิบสองถึงสิบสาม พฤศจิกายนครับช่วงนี้ก็มองว่างานจะมีข้อขัดแย้งหรือว่ามี การแข่งขันสูงหรือว่ามีคู่แข่งอยู่นะทำงานประจำพยายามทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมไว้นะครับแล้วก็ที่เหลือช่วงเวลาที่งานที่เด่นที่สุดนะในเดือนก็คือวันที่สิบแปด ถึงยี่สิบสี่นะ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายนครับชาวลัคนาราศีตุลมีดวงการงานที่เข้มแข็งโดดเด่นเป็นที่สุดนะครับในอันดับต้นๆเลยนะสิบสองราศีงานสำคัญสำคัญโปรเจกต์โครงการงานสำคัญรีบหยิบจับทำแล้วก็เสนอนะในช่วงนี้จะผ่านได้ง่ายแล้วก็สำเร็จเร็วครับ การค้าขายก็เช่นกันนะครับอย่าเพิ่งปิดกิจการไปไหนนะเปิดรอนะครับช่วงนี้รายได้ดีครับการสังคมโดยรวมทั่วพระพฤหัสบดียังตำแหน่งเดิมครับเพื่อนร่วมงานยังเขาเรียกว่าอาจจะมีเหตุมาขอความช่วยเหลืออยู่บ้างครับในการทำงานประจำงานบริษัทก็ถือว่าช่วยเหลือกันไปครับก็มีโอกาสเติบโตได้นะเรื่องของสายงาน วิชาชีพนะครับการค้าขายช่วงนี้ก็ต้องพยายามเอาใจใส่ลูกค้าจรให้ดีนะที่เหลือถือว่าประคับประคองได้เพราะว่าลูกค้าประจำเนี่ย ดาวพระพุธยังเข้มแข็งครับอยู่ที่เรือนการเงินโดยตรงเลยต้องบอกว่า ลูกค้าประจำยังอุดหนุนยังสนับสนุนซื้อของคุณโดยเฉพาะลูกค้ารายใหญ่ๆนะครับรายได้พิเศษจากการทำงานโชคลาภ จ็อบพิเศษก็ถือว่าในช่วง วันที่หนึ่งถึงสิบหกก็มีนะแต่บางครั้งมันเก็บไม่ค่อยอยู่เลยต้องมีรายจ่ายนะบางครั้งเป็นรายได้ที่มีส่วนแบ่งนะครับเบี้ยบ้ายรายทางแต่นับจากสิบเจ็ดเป็นต้นไปตมมีลาภผลเป็นตัวเงินโดยตรงนะครับดาวโชคลาภค่อนข้างเด่นนะครับทั้งการโชคลาภจากการทำงานก็ได้การบางทีก็ปิดการขายได้ง่ายแบบที่เราไม่ได้คาดคิดคาดฝันนะครับเป็นโชคลาภให้กับคุณในการทำงานครับ นับจากสิบหก พฤศจิกายนเป็นต้นไปข่าวดีรออยู่ครับ ส่วนชาวลัคนาราศีตุลท่านใดที่ว่างงานอยู่หางานทำนะครับในเดือนนี้ก็ยังพอมีบ้างแต่อาจจะเป็นงานที่ไม่ชอบใจเท่าไหร่นักนะครับแต่ถ้าหยิบจับสมัครเสนอ เข้าทำงานก็เลือกวันในช่วงที่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ครับมีโอกาสสูงจะได้งานที่ดีถูกใจพอสมควรเลยนะครับ ดวงการเงินครับชาวลัคนาราศีตุลครับมีดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระเรื่องของการเงินรายได้ทรัพย์สินครับเดือนนี้ตำแหน่งเดิมนะพระอังคารไม่ได้ย้ายไปไหนตำแหน่งเรียกว่าอ่อนกำลังเป็นนิดนะครับก็อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับบางท่านเดี๋ยว มองว่ารายได้อาจจะคงเดิมหรืออาจจะเพิ่มเติมด้วยซ้ำเพียงแต่มันมีส่วนรั่วไหลหรือว่าเรารู้สึกว่าจะมี พี่เขามีเงินนะครับก็อยากจะจ่ายนะจ่ายเพื่อการลงทุนก็ดีหรือว่าเติมเต็มความสุขก็ดีนะครับช่วงนี้แนะนำว่าวางแผนให้ชัดเจนนะครับรัดกุมนิดหนึ่งหรือว่าตำแหน่งนี้ก็หมายถึงว่ามีคน มาขอความช่วยเหลือทางด้านการเงินนะครับ แนะนำว่ารักตัวเองดีกว่าเพราะให้ไปดาวตำแหน่งนี้หมายถึงจะได้โอกาสได้คืนน้อยนะครับเสียใจเสียทั้งเงินเสียทั้งมิตรภาพนะครับ รายได้โดยรวมถือว่ายังไหลลื่นดีอยู่แล้วก็มักจะมาจากการทำงานเหน็ดเหนื่อยขึ้นแต่ได้เงินมากขึ้นถือว่าคุ้มค่านะครับทีนี้ช่วงย้ำอีกครั้งวันที่ สามถึงสี่ ก็ไม่เหมาะทำธุรกิจธุรกรรมต่างๆนะครับอาจจะผิดพลาดทางการเงินการ ทำออนไลน์การ mobile banking ในช่วงนี้ต้องดูให้ดีครับ สามถึงสี่ บางทีผิดพลาดได้นะครับ แล้วก็เรื่องของรายจ่ายสภาพคล่องมองว่าวันที่ หนึ่งถึงแปด ต้นเดือนสัปดาห์แรกเนี่ย อาจจะมี เรียกว่าการเงินอาจจะบางครั้งเนี่ยมันเรามีส่วนรั่วไหลจริงๆนะครับมาจากสุขภาพหรือว่าอาหารการกินนะครับระมัดระวังนิดหนึ่งหลีกเลี่ยงการเดินทางไกลเน้นย้ำอีกครั้งนะครับ ที่เหลือวันที่เก้าพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะการเงินก็ดีขึ้นแล้วก็สภาพคล่องดีขึ้นมากๆนะครับมีเกณฑ์เรื่องของการหมุนเวียนเงินที่ดีหรือว่ามีโชคลาภการเงินการลงทุนเป็นอย่างดีนะครับ ถือว่าตลอดทั้งเดือนใครที่เป็นนักลงทุนเป็นเทรดเดอร์ซื้อขายแลกเปลี่ยนเก็งกำไรเนี่ย อาทิตย์ยังคงเข้มแข็งนะครับโดยเฉพาะวันที่สิบหกเป็นต้นไปเนี่ยจะมีโชคลาภลาภลอยลาภจากการลงทุนลาภแบบฟลุกๆดีเป็นอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะการทำมาค้าขายซื้อมาขายไปนักลงทุน เทรดเดอร์ถือว่าทำได้ดีครับ ดวงความรักครับชาวลัคนาราศีตุลมีดาวพระอังคารครับดาวเจ้าเรือนปัตตนินะครับคู่ครองคนรักนะถือว่า ตลอดเดือนนี้ไม่ได้ย้ายไปไหนดูดาวพระศุกร์ประกอบด้วยนะครับอย่างน้อยช่วงเดือนนี้ดาวอ่อนกำลังนะครับเพียงแต่ ก็ยังมีข่าวเหมือนจะดีอยู่เขาเรียกว่าดาวพักองศาแม้จะอ่อนกำลังก็อ่อนกำลังในลักษณะครึ่งๆไม่ได้มากความรักสำหรับท่านใดที่มีครอบครัวมีแฟนมีคนรักอยู่แล้วเนี่ยต้องบอกว่า อาจจะ จืดจางห่างหายไปบ้างแต่ยังประคับประคองกันได้นะครับโดยเฉพาะนับจากวันที่เก้าพฤศจิกายนเป็นต้นไปเนี่ย ใส่ใจเติมเต็มความหวานให้กันจะดีขึ้นนะครับเรียกว่า จะกระชุ่มกระชวยจะหวานขึ้นจะส่งส่งเสริมนะเรื่องของการมีครอบครัวคู่ครองที่ดีแล้วก็ดวงยังส่งเสริมเรื่องของการทำมาหารายได้ด้วยกันนะครับ แต่ทั้งนี้ก็ยังมองว่าความรักไปต่อได้แล้วก็ถ้าทำงานกิจการร้านค้าร่วมกันก็พยายามคิดให้ดีก่อนพูดครับเพราะว่าจะความเห็นไม่ค่อยตรงกันนะครับเรื่องของการงานนะครับที่เหลือประคับประคองได้ส่วนท่านใดที่ยังโสดอยู่ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยต้องบอกว่าดาว รักใหม่ยังไม่เปิดนะครับเดือนนี้และที่สำคัญดาวเป็นคู่ครองก็ยังอ่อนกำลังแบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครึ่งๆอย่างนี้คุณก็ต้องวางตัวให้เป็นกลางรักตัวเองดีกว่าใครเข้ามาช่วงนี้ถามว่าคุณมีเสน่ห์ไหม มีเสน่ห์มากๆนะครับครึ่งเดือนหลัง มีเพื่อนแนะนำรู้จักพบเจอจากการเดินทางมี เป็นคนที่มีหลักฐานฐานะที่ดีด้วยนะครับเพียงแต่คุณต้องดูใจกันยาวๆนะครับท่านใดที่ยังโสดนะครับ ดวงโชคลาภครับชาวลัคนาราศีตุลครับมีดาวพระราหูนะครับแล้วก็ดาวอาทิตย์ครับเรื่องของโชคลาภลาภผลลาภลอยลาภแบบฟลุกๆครับเดี๋ยวนี้ดูดาวหลักประจำก่อนนะครับราหูยังไม่ได้ไปไหนนะครับช่วงนี้ส่งผลในราศีนี้ก็คือเลขนำโชคเสริมดวงหลักประจำคือเลขห้านะครับ ส่วนดาวจรดาวอาทิตย์ซึ่งก็มีผลทั้งสองครั้งอาทิตย์ยังตำแหน่งมาตรฐานที่ว่าองค์เกณฑ์นะครับมีโชคลาภค่อนข้างชัดเจน เลขนำโชคหรือว่าเลขเสริมดวงของคุณในช่วงนี้คือเลขเกี่ยวกับตัวคุณเองครับเลขวันเกิด เลขปีเกิดแล้วก็เลขท้ายเลข สิบสามหลักของคุณนั่นแหละครับเลขท้ายหรือเลขหกครับมารวมกับเลขห้าก็เป็นหกห้าห้าหกนะครับ ตลอดทั้งเดือนเลยนะครับส่วนดาวที่คุณท่านโชควาสนานะครับในเดือนพฤศจิกายนช่วงวันที่หนึ่งนะประจำวันเลขนำโชคหรือว่าเลขเสริมดวงคือเลข ดาวนะครับดาวพระอาทิตย์หรือเลขหนึ่งครับ พระพฤหัสบดีหรือเลขห้าครับส่วนดาวเสริมคือ ดาวพระพุธหรือเลขสี่ครับ ต่อมาช่วงกลางเดือนครับวันที่สิบหกดาวคุณทานโชควาสนาประจำวันดาวเด่นคือดาว พระศุกร์หรือเลขหกครับ อีกหนึ่งดวงดาวอาทิตย์หรือเลขหนึ่งครับส่วนดาวเสริมคือดาวมฤตยูหรือเลขศูนย์ครับ โดยในเดือนนี้ครับหากชาวลัคนาราศีตุลต้องการเสริมดวงด้านโชคลาภครับควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปาง รำพึงครับทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้ายยี่สิบเอ็ดบาทเลขกำลังของดาวพระศุกร์ครับเมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศเหนือครับ
ท้ายคลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีชัย ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเทอญ ขอบพระคุณครับ